ผมเนี่ยไม่ได้รู้จักกับคุณท็อปเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ขอวิจารณ์สังคมไทยในสองแง่มุม เกริ่นก่อนเลยว่าส่วนตัวผมค่อนข้างยินดีกับว่าที่ยูนิคอร์นไทยรายนี้ ด้วย background ที่ผมจบเศรษฐศาสตร์ การเงินสกุลเงินดิจิตอลอาจผันผวนก็จริง แต่ในที่สุดมันจะสำเร็จครับ เพราะมันสามารถทำลาย transaction cost ได้มากมาย และสามารถเชื่อมโยงกับโลกดิจิตอลได้ดีกว่าเงินแบบเดิมๆ นั่นคือผมชื่นชมคุณท็อปที่หาญกล้ามาทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ มาดูข้อวิจารณ์กันครับ มุมแรก เห่อเกินจริง ช่วงแรกที่มีข่าวการจับมือกับ SCBX สังคมไทยส่วนหนึ่งวิ่งเข้าหาคุณท็อปแบบหมาล่าเนื้อ โพสต์รูปเก่าๆ ยันขอเข้าพบขอเชิญขอความร่วมมือ หลายๆ คนที่ผมพอจะรู้จักบ้างพร้อมลุยเต็มที่ พร้อมพลีชีวิตให้ ทั้งที่ความจริงแทบไม่รู้จักโลกดิจิตอลเลย แค่ต้องการกระแส ต้องการแสง ต้องการสูตรสำเร็จในการทำเงินให้ตัวเอง มุม 2 ถากถางเกินจริง ในวันนี้ผมเห็นหลายเพจหลายคนที่ออกมาสมน้ำหน้าดีลที่ล่ม คนกลุ่มนี้ไม่ต่างอะไรกับคนกลุ่มเมื่อกี้ คือไม่รู้จักโลกดิจิตอลหรอก แค่หมั่นไส้ พอดีดีลล่มก็เหยียบซ้ำตามสไตล์ไทยๆ กูบอกแล้ว กูว่าแล้ว คำคำนี้แหละครับที่ทำลายสังคมไทยมานาน ในขณะที่จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ เยอรมัน อเมริกา เขาเจริญเพราะเขาไม่มีค่านิยมถ่มถุยกัน แก้ค่านิยมที่ทำให้ชาติไม่เจริญแบบนี้เถอะครับ คนทั้งสองแบบ
ประเด็นนี้น่าสนใจนะ และทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ